วันนี้มาถ่ายรายการกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ค่ะ
เฮ้ยพี่คิวปะวะ
เฮ้ยเขาเป็นนักเรียนเหรอ นักเรียน
แอนนาปักกี้โบกี้โบกัสเล็กกี้เล็กกี้ดารา
เตรียมดูเลยค่ะ รายการแชร์ วันนี้มีงานที่ศูนย์วิทย์กีฬานะคะ เดี๋ยวเอาของฝากไปฝากทันที <laughs> ของฝากว่าซ่านไม่เขาไปฝรั่งเศสมาแล้วไง อันนี้คือของฝากจากฝรั่งเศสนะคะพี่
อืม
คุณไหม
คุ้นๆมา นี่ไม่เจอที่ไทยเลยนะ
อีกบ้าง ได้ตัวอะไรนะอะไรนะอันนี้
ตัวหน้ากล่อง
อะไรเนี่ยไอชื่อมันชื่ออะไรนะ
เอ้ยเชี่ยตัวนี้ไม่ชื่อ
อายุอ่านจีนนะอ่านจีนนะ ไอ้นี่ไหมใช่ไหมไอ้นี่อะไรวะไม่รู้อะไร
我不知道我没有钱谢谢你 Goodbye
คืออยากอ่านอะไรก็อ่านอยากพูดอะไรก็พูดมากกว่า นี่ วันนี้คุณจะ
ขอบคุณมาก
เอาอันนี้ไปทำอะไรคะ
ขอบคุณมากนะ
จะเอาไปห้อยกระเป๋าครับ
โอเคค่ะ
ครับ
นี่ กูยังไม่มีไม่เอาไม่เอา
เขาให้น้องวิวก็ได้ น้องวิวพี่ให้
ไม่
พี่ให้
รู้แต่
พี่ล้อเล่น
ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์จัด
ก็นี่ไง ก็ไปแล้วเนี่ย
เท่เท่
เท่มาก
ยังดึงไม่ทัน
รู้มากเออไปวะ วันนี้มาถ่ายรายการกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ค่ะ ในรายการ To be number one ค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก
หายใจไม่ออกนะท้องไม่ออก
เฮ้ยตอนนี้ใกล้แล้วนะคะทุกคน ไปไปไปกดกดตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว เย้
เชิญครับ
เรามาประจำจุดหน้าห้อง ก็เป็นห้องที่เราซ้อมนะคะ เราก็จะมาประจำแล้วก็แนะนำสถานที่ที่เราซ้อมที่แห่งนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลู่วิ่งนะคะ เราอยู่ในห้องออกซิเจนต่ำค่ะทุกคน นี่เลย ห้องปั่นจักรยาน และห้องสุดท้ายคือห้องฝึกทักษะค่ะทุกคน ทักษะทักษะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตามเลยค่ะใน To be number one โอเคเดี๋ยวเราไปประจำฐานของเรากัน เย้ทำเองเลยเหรอคะ
ใช่ถักเองเลย ยินดีด้วย
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ส่งเขาส่งมาให้แล้ว
เฮ้ยเขาเป็นนักเรียนเหรอ นักเรียน วันนั้นเตะไปเป้าแตก
พี่บอลน้องไปแต่งหน้าข้างบน
ทำไมอ่ะ
ว่ามันโดนหน้า
อันนี้เขาเป็นเด็กช่างวันนี้เด็กช่างวันนี้
ไอวิกโอเค
อยู่ตลกหกช้าค่ะ
โอเค
รอติดตามเลยรอติดตาม
มาถ่ายข้างในได้นะคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาอะไร
เฮ้ย
อะไรวะ
มาพูดกับพี่แบบนี้รู้เปล่าพี่สายไหน
สายไหนคะ
พี่สายเหลือง
ไม่คนเดียวไม่มีพวกด้วย
ไอ้เหี้ยเราพวกเดียวกันนะแต่พอหันมองปุ๊บมึงยังพอว่าที่มึงทำตาแข็งไอ้เหี้ยนั่นนะมึงเข้าใจไหมว่า คือระดับโลก
ไม่ไหว
ทำไม
อ้าวผู้กำกับ ไหนคนไหนพร้อมละ
น้องจ๋านี่ น้องเนี่ยเตะพี่พี่ยังไม่กระเด็นเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่คิดว่าวะพี่คิดว่าพี่คิดว่าพี่คิดว่า
ไปดี
อย่าพูดไปเล่นไปเล่นไปเลย ได้ เล่นไปใคร ใครเล่นไปก่อนไป ใครเล่นไป
ตาแดงเลยเหี้ย
เล่นไป
เรื่องมันได้ก็เล่นไปก่อนน้องกูตาลอย
ใครมาพี่ดูบทดีๆพี่ดูบทดีๆพี่นะ
หัวหน้าปิดคิว
ใช่
หัวหน้าปิดคิว
ไปได้ เออพวกมึงได้หากูได้แดง
บายบายอย่างเดียวค่ะไม่เป็นไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แอนนาปักกี้โบกี้โบกัสเล็กกี้เล็กกี้ดารา
มาออกหกฉากค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ ไปมันหมด น้องเบ้า ทำได้ มีแฟนยัง
ยังไม่มี
โอเค
ที่ไหนล่ะ
เมื่อกี้ถ้าไม่ได้แต่งหน้าทำผมอยู่นะ กระเด็นละ อ้าวป้างพูดอย่างนี้ก็แรงไปนะ
เอ้ายังไม่ได้บอกเลย
โอ้ยอย่าล้างอย่าล้าง
ทำไม
สวยขึ้น
เออ
ปล่อยผมแล้วสวยขึ้น
เออถูก เออ
อย่าห้ามอย่าห้ามอย่าห้าม
เตรียมดูเลยค่ะรายการแชร์ รอแล้วครับ
ผู้ชายอยู่คนเดียวไงในรายการ
ผู้ชายอะไรเยอะแยะ
โอ้ยไม่ใช่
ผู้ชายวันไหน
ไม่ถึงมาแบบมาผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งไง
เอา
ในหมู่นักกีฬา
เวฟกับออยไม่ออก
ไม่ออก
คือเธอคนเดียวเลย
เหมือนเขาถูกใจผมอยู่คนเดียว
ใช่ใช่
ก็ไม่ชินค่ะแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็ขอถ่ายรูปหนูแบบมาขอบคุณหนูก็แบบขอบคุณกลับเหมือนกันที่แบบคอยเชียร์ support มาตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงแมตช์สุดท้ายที่หนูเลิกเล่นก็ขอบคุณทุกคนค่ะเล่นเลยเพราะว่ากลัวเจ็บตั้งแต่ต เด็กๆอยู่แล้วค่ะ ก็ ไม่เล่นเลยจนกระทั่งแม่เสีย วันนี้หนูก็รู้สึกแบบเสียดายแล้วก็เสียใจที่แม่ไม่ได้เห็นหนูในวันที่หนูสำเร็จค่ะ
ครับ ก็นำเหรียญไปวางไว้ที่หน้ารูปของคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เอาไป ให้แม่ดูค่ะ ทุกๆทุกๆโอลิมปิกหนูก็จะเอาเหรียญไปถวาย แต่ก็มีการแบบทำบุญให้แม่อยู่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะ
แต่ปีนี้เป็นพิเศษหน่อย
ใช่เพราะว่า
เป็นปีที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปีที่เราประสบความสำเร็จถูกต้องไหม
ค่ะ
ต้องทีนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องมี